สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 13 นะครับเป็นการลดราคาในช่วงส่งท้ายเดือนมิถุนายนนะครับต้องบอกว่า iPhone รุ่นนี้มีการปรับลดราคาน่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone 13 ไปใช้งาน แล้วอยากจะเปรียบเทียบราคา อยากจะดูราคาก่อนที่จะซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรเดี๋ยวในคลิปวันนี้ผมสรุปรายละเอียดมาให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีคูปองส่วนลดในช่วงปลายเดือนมาแจกให้ได้นำไปใช้เป็นส่วนลดกันได้นะครับสำหรับ iPhone 13 นั้นตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ iPhone รุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะออกมาแล้ว 2-3 ปีนะครับแต่ในปี 2025 ก็ยังถือว่าเป็น iPhone ที่ขายดี แล้วก็สเปคยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับใครที่มีงบ 14,000 ถึง 15,000 นะครับก็สามารถเลือกซื้อเป็นเครื่องเปล่าไม่ติดโปรไปใช้งานได้ ส่วนราคาการซื้อพร้อมโปรนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 7,000 บาท ขึ้นอยู่กับช่วงโปรโมชั่นของแต่ละเดือนนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้ก็เหมาะที่จะเป็น iPhone รุ่นเริ่มต้นสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone นะครับก็แนะนำให้เลือก iPhone 13 ไปใช้งานนะครับราคาไม่ได้ถูกเกินไป แล้วก็ไม่ได้แพงเกินไป ในเรื่องของสเปค หรือว่าการใช้งานต่างๆ นั้นก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากับราคานะครับกล้องก็ถ่ายรูปได้ดี ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลัง ซึ่งโดยรวมก็ต้องบอกว่า iPhone 13 เป็น iPhone ที่ยังน่าซื้อมากๆในปี 2025 รวมถึงปีหน้าปี 2026 ด้วยนะครับเราจะไปเริ่มต้นดูในเรื่องของราคานะครับไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 23 มิถุนายน ปี 2025 นะครับซึ่งก็จะมีราคาจากหลายร้านเลย มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาเหลือ 15,890 บาทสำหรับโปรส่งท้ายเดือนจาก Lazada ก็จะเป็นโปร Payday นะครับเริ่มลดราคาวันที่ 25 มิถุนายนนะครับไปจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ซึ่งก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ไปเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มเติมได้เลย วิธีการจ่ายเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 20 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 794 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับซึ่งวิธีการผ่อนนั้นไม่มีบัตรเครดิตก็ผ่อนโดยตรงกับ Lazada ได้ หรือว่าจะจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน ในส่วนของสีมี 2 สีนะครับสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับรุ่นนี้หน้าจอ 6.1 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ 15,900 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ความจุก็มี 3 ความจุ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์แต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับแนะนำให้ลองกดเข้าไปดูรายละเอียดก่อนซื้อได้ วิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแต่ว่าผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตโอนผ่านทางธนาคารจ่ายผ่าน mobile banking ทำได้ทั้งหมดนะครับสินค้าก็จะเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 15,900 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 1-2,000 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์วิธีการจ่ายเงินร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้ แต่ว่าจ่ายผ่าน mobile banking โอนผ่านทางธนาคารจ่ายผ่านบัตรเครดิต รวมถึงการผ่อนชำระนะครับก็ทำได้ทั้งหมดสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางร้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน มาพร้อมกับโปรโมชั่น Payday นะครับลดราคาส่งท้ายเดือนมิถุนายน ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าเข้าไปเก็บคูปองส่วนลดได้นะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 15,590 บาท เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก 1,000 ถึง 2,000 นะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 13,590 หรือว่า 14,590 ประมาณนี้ แนะนำลองกดเข้าไปดูคูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดกันก่อนนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 48 เดือนเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 416 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 13 นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 29,900 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 15,890 บาทนะครับเก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเลยนะครับมาดูกันว่ามีการลดราคาเหลือเท่าไหร่สำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับหรือว่า True dtac 5G iPhone 13 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 9,900 โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนสำหรับลูกค้าของ dtac แบบรายเดือนนะครับราคา 7,600 บาท ถ้าอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ส่วนถ้าอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไป ก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าเปิดเบอร์ใหม่ราคาเท่ากันนะครับ 7,600 พิเศษสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ รับส่วนลดสูงสุดอีก 2,000 บาทนะครับ เมื่อนำอายุการใช้งานมาแลกเป็นส่วนลด ซึ่งราคานี้ก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าของ dtac ที่ใช้มานานนะครับ ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 2,000 บาทนะครับ ราคาก็จะเหลือเพียง 5,000 ถึง 5,600 บาทเท่านั้น ส่วนโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 899 นะครับซื้อได้ที่ราคา 1350 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 1199 ราคา 9,550 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร 1499 ราคา 7,600 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคา 7,600 นะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม 1,000 เหลือ 6,600 บาท พิเศษรับเครดิตเงินคืน 500 บาทนะครับเมื่อซื้อ iPhone 13 แบบผ่อนนะครับซึ่งผ่อน 0% ได้ถึง 24 เดือน ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของสีมี 2 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 8,150 บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีสำหรับความจุ 128 กิกะไบต์ใส่โค้ดนะครับสำหรับการสั่งออนไลน์ก็ลดเพิ่มได้อีก 1,000 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกนะครับ เป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อได้ที่ราคา 8,350 บาท มีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 นะครับ ถ้าเป็นโปร 1199 ราคา 9,550 ลูกค้าใหม่นะครับ ราคา 8,350 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 8,350 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 8,350 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โปร 1199 ราคา 9,550 โปร 899 ราคา 1350 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา 8,150 บาทนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 ถ้าเป็นโปร 999 ก็ราคา 1150 โปร 799 ราคา 11,750 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 15,900 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับราคาใหม่ในช่วงส่งท้ายเดือนมิถุนายน ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ